น้ำก็เย็นแต่วะ
โอ้โห สุดยอดแล้ว
โอ้มาสอนปลาซิวมันเถอะ
โอ้ยปลาซิวแม่
มาสอนปลาซิวมาสอนปลาซิว
โอ้ปลาหลายครับปลาหลายครับ
เอาปลาซิวไปก้อย
ได้หลายครับพี่น้องเอ้ยระวังมันก็ได้
มีกล้วยอีก
อ๋อ
เอาเขาเอิ้นเฮ็ดหยังก่อนนี่เฮ็ดหยังก่อนนี่
ตอนลากเงี้ยงลากอวนปลา
แบบยกเอามันแบบนี้เขาเอิ้น
ยกเอา
สอนแบบยกเนาะ
ตกน้ำจำ
ต้องลงจากคนเนี่ยครับพ่อจอด
ที่แล้ว
คนละมุม
เรามุม สองคนหนึ่งอายุมุมหนึ่งสองคนหนึ่งอายุมุมหนึ่ง ปลาเลยครับเด้อหากินเก็บบัตรบ้านนอกบ้านนอกหากินเนี้ยนี่แหละ ทำแล้วหันว่ากินกับว่าได้กินแล้ว ของห้อยเกียร์อย่างเดียว ข้าวหอยเกียร์รู้จักข้าวหอยเกียร์ไหม ของให้เกียร์อย่างเดียว อย่าจับผมเลยถือว่านั่น
สาพุ่นเป็นไงน่ะ สาเดี๋ยวไปตีพูดอะ สาพุ่นไหม
อย่าอย่าจับผมเลยครับท่านตำรวจอย่าจับ
บ่สา
บ่เคยเห็นในสอนแนวเนี่ยผมก็เคยเห็นนี่แหละเอาแยงมายกขึ้นเนี่ย
ผมหา ผมหาเลี้ยงลูกมือเลี้ยงเมือผม
ทางอุบลเขาเอิ้นเอาเหาะเอาเหาะแต่ว่าเขามาวางไว้
เอายอเขาวางไว้ก่อนแล้ว
วางไว้ก่อนจังมายก
อันนี้มันอันยกอันนี้เอายกมันเอายก
โอ้ยก
ต้องเหยียบข้างล่างให้มันนั่นพร้อมนี้
มันแม่นทำบ่เสีย
แม่นแม่นเนาะ
อย่าเล่นบ่
ข้างล่างเอาลง
รู้ตัวเล่นบ่ มัน
พอจอดว่าเขาใกล้ๆฟังบ่หรือจังได
ไก่ยุ่นแล้วนี่ หายอยู่เลย
น้ำก็เย็นแต่วะ
โอ้โห สุดยอดแล้ว
โอ้
เกือบเกือบ
ผมกับพัง
เฮ้ย โอ้คือมันเนี่ยน้ำเลยดึงดึงผม หยอก เดี๋ยวผมเล็มแดดมันหนาว
โอ้โห
พี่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 มองพี่
เอาไปเสีย
โอ้โหพอดีแก๊ส
โอ้มาสอนปลาซิวมันเถอะ
โอ้ยปลาซิวแม่ตัวน้อยเดียวกัน
สูตรได้ปะ
ว่าได้ที่เขาตัวน้อยๆเท่าไหร่
สูตรได้ปะเอา
มาสอนปลาซิวมาสอนปลาซิว
โอ้ปลาหลายครับปลาหลายครับ
เอาปลาซิวไปก้อย
ได้หลายครับพี่น้องเอ้ยจะได้กินปลาซิวแล้วมันเนี่ยบ่มีนั่นกินดอก หากินแรงบ่ได้ดอกมันทำเนี่ยปลาซิวเห็นไหนกินน้อปลาซิวนี่ ปล่อยเช้าเหรอ
ตำใส่บกกอก
ทำเส้นต่อก็แซ่บเพื่อน
ทำได้ผมบอก
เอา
โอ้ มันน่าแอด สอนแนวใดวะสูตรใดวะ เกิดมาบ่เคยเห็นหรอกเว้ย
แบบนี้ครับเนี่ยปลาซิว
นี่เขาเอิ้นยก สอนแบบยก
โอ้ได้อยู่หมกดิน
ใส่
นี่ล่ะ ใส่ผักหลายๆเหรอ
คนบ้านๆเป็นกินจังซี่ล่ะครับเอ้ย วะ บ่ใช่หมองจะได้กินข้าวถึงมื้อแลงบ่ได้ได้อีกสาหนึ่งได้อีกสาหนึ่ง
ใส่สิริเอามาดู หมันอยู่
ได้อีกสาหนึ่งสานี้บ่หมัน
อันนี้บ่ลงดีกว่ามั้งอายคน
สานี้บ่หมัน
เอาฮะ
ใหญ่เนาะใหญ่ใหญ่ไหมเนาะ
แม่นใช่ไหม
เอา เสียผาอยู่แล้วเนี่ย
ถังมาใส่เอาขึ้นมาพี่
โอ้ก็ใช้สิลาก ทางนั้นหมดตัว
มาเก็บก้อนเอาขึ้นมานี่
ว่านี่ใส่ ไว้ใส่นี่
ใส่มันนี่แล้วก็
ข้าวหอยเกีย
ใส่เบิ่งดูสิริ
วันนี้กินข้าวหอยเกีย
ในตำอยู่มั้ย โอ้ได้ตำอยู่ดอก ไปมาซื้อเขาบ่ขายบอกรถ
เห็นข้ออะไรเนี่ย นี่ดิ หลุดมือกัน
ทางนี้บ่
ทางนี้ละ
เสาแล้วมั้งเนี่ยพ่อจอนเสาแล้วมั้งพอแล้ว
พอตัว
พอได้ตำแล้วเนาะ
พอได้ทำแล้วพอได้พอได้กินของหอยเกียร์ของแล้ว นี่ละ บ่หมันบ่หมัน
ทางไหน
ทางนี้แล้วนี่นะหลงว่าลำนี่บ่